ครับอ่าอันนี้ผมมาเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้เป็น Imaflex เนาะสิบแปด นิ้ว นี่เป็นพัดลม เหมือนพัดลมอุตสาหกรรมอะเนาะ จะเป็นฐานตั้งแบบนี้ ซื้อใหม่ก็แพงเนาะพันกว่าบาท นะอันนี้เราเปลี่ยนมอเตอร์ มอเตอร์นี้ก็สั่งมาจากแอปออนไลน์นะ ก็อยู่ที่รวมส่ง สี่ร้อย กว่าบาท นะครับ อ่าปัญหาของเขาคือ ก่อนที่มันจะเสียจริงๆมันหมุนได้อยู่เนาะ แต่ว่าปัญหาที่มาคือ อ่าเนี่ยตัวเนี้ย น็อตน็อตยึดมอเตอร์ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มันมีน็อตยึดมอเตอร์กับโครง มาหักเนาะ แล้วก็ขาดคา ผมเจาะ เจาะแล้วด้วยความประมาทนะแล้วมันทะลุลงไปโดน ขดลวดทองแดง นะขดลวดทองแดงมันก็ขาด นะครับ ก็เลยเสียเลยแต่มันก็จะเสียอยู่แล้วล่ะเพราะว่า บูชบูชก็ฝืด บูชแกนก็ฝืด แล้วก็นี่เห็นไหมครับจะมี ถ้าข้างในข้างใน ข้างในตัวโรเตอร์ของเขาเนาะจะมีพัดลมนะ อาจจะมีใบพัดแต่อันนี้ใบพัดมันแตกหมดแล้ว ฝั่งนี้ก็แตก ฝั่งนี้ยังมีอยู่ อ่าเขาจะมีใบพัดเห็นไหมครับจะมีใบพัดนี่ข้างในมันจะมีใบพัด อ่านี่เห็นไหมสีดำๆอ่าถ้ามันร้อนมากมันก็จะแตกเนาะ อ่า ปัญหาของพัดลมส่วนมากนะครับก็จะมี หลักๆก็คาปาเนาะที่เราเปลี่ยนกัน คาปา แล้วก็ น้ำมันน้ำมันที่อยู่ใน ใน ในผ้าเลี้ยงเลี้ยงแกนเนาะมัน มันหมด นะหรือมันพองอ่ะ เวลาหมุนนะ แกนมันก็จะสึกนะกับบูช นะครับปัญหาส่วนมากก็จะประมาณนี้ วิธีการเราก็ ถ้าแกนมันสึก ถ้าแกนมันสึกเราก็ ไปซื้อแกนมาเปลี่ยนนี่มีแกนเปลี่ยนนะครับ มีแกนเปลี่ยน อันนี้ชุดนี้ก็สั่งออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวผมก็ไปซื้อที่ร้านอมร ครับมีแกน มีบูชครับมีบูชแล้วก็มีแผ่นปิด แล้วก็มี มีผ้า ผ้าที่ซับน้ำมัน นะครับไว้หล่อเลี้ยงแกนบูช แกนบูชพวกนี้เขาจะเป็นอ่าเป็นบูชน้ำมันเนาะ อ่า เวลามัน เวลาเขาทำงานอะด้วยความเร็วของแกนที่มันหมุนน่ะ น้ำมันที่อยู่ในนี้เขาจะออกมาหล่อเลี้ยง มา มา มาทำให้มัน มันลื่นเนาะพูดไม่ถูกเลย นี่ วิธีการเปลี่ยน ก็ตอกออกเลยครับ อ่าผมไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดูเดี๋ยวไม่รีบ อ่ จะมีโรเตอร์เนาะ แป๊บหนึ่งผมหยิบมาให้ดู ครับผมนี่ ตัวโรเตอร์ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ แล้วแกนมันก็จะเสียบไว้อยู่ตรงนี้อันนี้ผมตอกละเนี่ย ก็ประมาณนี้เองเราก็ตอกออก ตอกเขาออกมาแล้วก็เปลี่ยนเข้าไป นะครับ แล้วเราก็ บางทีมัน ถ้าใบพัดมันแตกเราก็ต้องสั่งใบพัด มาด้วยนะเพื่อมาใส่เข้าไป เพื่อระบายความร้อน นะครับของมอเตอร์นะเนี่ยใบพัดเขาจะระบายความร้อนมอเตอร์อยู่ข้างใน อ่า เราก็ต้องใส่ให้เป็นได้ระยะรุ่นถ้าเป็นบูชมันจะต้องมีระยะรุ่นนะครับ ระยะขยับตัว เนาะ อ่าก็ประมาณนี้นะ แบบนี้คือสึกเนี่ยมันจะสึกประมาณนี้นะมันสึก ไม่โฟกัส อ่ะนี่เขาสึก นี่คือแกนที่สึก นะครับแล้วมันก็จะฝืด การซ่อมส่วนมากประมาณนี้แหละถ้า แล้วก็มี ตัวในมอเตอร์เนี่ยเขาจะมี thermofuse อยู่ตรงนี้ นะครับถ้า thermofuse มันเสีย มันก็ไม่หมุนเหมือนกันเนี่ยมันจะอยู่ เขาจะแปะอยู่กับตัวขดลวดทองแดง นะครับ thermofuse ถ้าเราไม่ซื้อมาเปลี่ยน ต่อตรงได้ ส่วนมากผมก็ต่อตรงนะผมไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยน ก็คือเนี่ยมันจะพังแล้วต่อตรงมันเลย อันนี้ thermofuse อยู่ข้างในนี้แต่ทางที่ดีก็ซื้อมาเปลี่ยนเนาะถ้ามันร้อนแล้วเขาจะตัดการทำงาน เพื่อความปลอดภัยนะ ส่วนน็อตตัวนี้ ผมก็ใช้น็อตเบอร์สิบมาแล้ว เขาตัวนี้เขาไม่ได้แถมมาให้เขาน่าน่าจะลืม ผมก็ใช้น็อตเบอร์สิบ ตัวยาวขันเข้าไป ก็ใช้ได้ครับเอาลองแหวนเอาแหวนรองตรงนี้ แหวนรองแล้วก็หล่อลื่นด้วยจาระบีนะ อ่าครับ ส่วนมากมอเตอร์ปัญหามีประมาณนี้ตัวนี้ถ้าซื้อใหม่มันแพงก็เปลี่ยนมอเตอร์ก็ใช้ได้ อีกนานอยู่เหมือนใหม่แหละแค่มันกระดูกเก่าๆสีสายไฟของมอเตอร์นะครับก็นี่ เขาก็จะบอกอยู่แล้วหรอครับ ว่าสีแดง สีแดงเป็น เป็นสีไฟเข้านะ ไฟจะลายหรือนิวตันก็ได้เพราะเป็นกระแสสลับ นะครับพอเราเสียบปลั๊กเราก็ ไม่ได้เสียบตามตรงนั้นอยู่แล้ว ไม่ได้เสียบตามที่เขาบอกเนาะสลับได้ อันนี้ ผมก็จดไว้นะผมจำไม่ได้หรอก อันนี้ก็สีเหลืองเป็นเบอร์หนึ่ง สีขาวเป็นเบอร์สอง ครับเหลืองหนึ่งขาวสองแล้วก็สีเทา เป็นเบอร์สาม ตามนี้เลย นี่ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยน โดยการบัดกรีเนาะ ครับ ก็ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยว โอเค วิธีเชื่อมของผมครับผมง่ายๆผมก็จะเอา น้ำยาประสาน ใส่ทองแดงนี้ก่อน นะครับ ว่า เอาทองแดงพวกนี้มา ชุบน้ำยาประสานก่อน ปุ๊บ แล้วผมก็จะ ตะกั่วใส่ก่อน นี่ครับ ฟึบ โอเค แล้วก็ เอามาใส่กับตรงนี้เลยอันนี้ผม ผมมาจี้สายออกแล้วเนาะก็มาเชื่อมสายต่อ แล้วก็สีดูสีก่อน สีเบอร์หนึ่งสีเหลือง เบอร์หนึ่งอยู่ข้างล่าง นี่ ผมก็จะ ผมก็จะจิ้มไปอย่างนี้เลย อุ้ย โอเค นี่เขาก็อยู่แล้วนะครับเนี่ย เราไม่ต้องไป ไปไปไปพอกให้มันหนาก็ได้ มันก็ไม่ต้องไปพอกนะครับเอ่อสีสองสีเบอร์สองสีขาว นี่ แปะแล้วก็แปะไปประมาณนี้เขาก็เชื่อมหากันละ ปึ๊บ แล้วก็เบอร์ สีเทาเบอร์สาม โอเค เป็นเรียบร้อย หนึ่งสองสามวันนี้ก็เป็น ไฟนะครับไฟเข้า เป็นไฟก็ได้เป็นนิวทรัลก็ได้ลายก็ได้เนาะ อืมนี่ เพราะยังไงไฟฟ้ามันจะเดินเป็นวงกลม เขาจะทำงาน นะครับผมอ่าเขาทำงานเมื่อเขาครบวงจรเนาะ โอเค เดี๋ยวมาลองกัน ลองสิมันจะหมุนไหม เดี๋ยวปลั๊ก อืม นี่นะฮะ เปิด มันก็ระวังนะครับอันตราย ปั๊บ โอเคหนึ่ง สอง สาม ปั๊บ ใช้ได้โอเคประกอบ ครับ ปั๊บ โอเค เจ๋ว ใช้ได้นะครับเอ่อ เราจะดู แล้วพอประเมินได้ไงว่าแกนพัดลมของเรามันเริ่มฝืดหรือยัง อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ ปึ๊บ ถ้าเราปิดพัดลมแล้ว ใบพัดพัดลมมัน มันหยุดไวอะครับ เนาะ อ่า มันจะไม่ เนี่ย มันจะไม่ลื่นแบบนี้ คือแกนพัดลมเราอาจจะเริ่มฝืดละ น้ำมันเลี้ยงแกนมันจะแห้งละ อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ย มันจะไม่ลื่นแบบนี้ครับ อันนี้ของใหม่มันจะลื่นหน่อย เป็นธรรมดา